เอาละคุณผู้ชมใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์ไว้ใช้งานนะครับไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะครับอยู่กับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัว E นะครับปี สองพันยี่สิบ กับเลขไมล์คันนี้แค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับราคาเสนอขายที่บริษัทธออโต้นะครับขายอยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะฮะได้รถโครงสร้างเกรด A นะครับดีไซน์ใหม่นะโฉมใหม่ไปใช้งานเลยนะครับสำหรับภายในเนี่ยสภาพใหม่มากนะฮะเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะชมนะครับคันนี้ฟรีดาวได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับชมใครสนใจนะครับคันนี้นะฮะสามารถรับชมคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้นะฮะอยู่กับ Nissan Almera ตัวพันเทอร์โบนะฮะรุ่น E ครับชมปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นนะชมราคาเนี่ยถือว่าประหยัดมากนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวผ่อนอยู่แค่เดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับพร้อมเริ่มต้นเอ่อขออภัยนะพร้อมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับชมถือว่าพี่ได้ดอกเบี้ยต่ำด้วยนะครับสำหรับใครที่จะผ่อน สี่ ปีนะฮะยิ่งผ่อนน้อยปีเนี่ยดอกเบี้ยยิ่งต่ำนะครับพร้อมรับของแถมพิเศษไปด้วยจุกๆถึง สี่ อย่างเลยนะชมโปรโมชั่นช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับหนึ่งเลยนะฮะรับประกันเครื่องเกียร์ครับมูลค่า สองหมื่น บาทนะฮะเอาไปใช้งาน สอง ปีเต็มนะครับสองครับฟรีค่าจัดนะฮะจัดไฟแนนซ์นะครับจัดเอกสารทุกอย่างนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสามครับฟรีค่าโอนนะครับจัดโอนได้เลยนะครับพี่ไม่ต้องเสียสักบาทนะฮะสี่ครับพร้อมเลือกพรม diamond cut นะครับมีให้เลือกถึง ยี่สิบ เฉดสีเรียกได้ว่าโปรโมชั่นเดือนพฤษภาคมนะฮะจัดมาแบบเต็มๆล้นๆแน่นอนนะครับคันนี้ครับ Nissan Almera พันเทอร์โบนะฮะสีขาวสวยๆแบบนี้กับเลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรนะถือว่าได้ไมล์น้อยแล้วก็ได้รถราคาประหยัดพร้อมดีไซน์ใหม่ไปใช้งานด้วยนะครับรุ่นนี้นะฮะรีวิวหลายๆเจ้านะครับบอกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อผมเข้ามานะครับมาทดลองขับมาดูรถคันนี้ตัวจริงได้นะครับไม่ว่าพี่ๆจะอยู่กรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะครับอยู่ต่างจังหวัดครับก็ซื้อบริษัทซื้อรถกับบริษัทธออโต้ได้นะครับผมมีบริการเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับก็ข้อดีนะครับก็คือไม่ยุ่งยากนะฮะไม่ต้องขึ้นมาเซ็นเอกสารกับเจ้าหน้าที่ที่กรุงเทพนั่นเองนะครับรอผลอนุมัตินะฮะแล้วก็ขึ้นมาทีเดียววันรับรถได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกขึ้นมารับรถด้วยตัวเองนะครับจะใช้บริการนะฮะรถสไลด์ของบริษัทธออโต้ก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะผู้ชมนะครับ คันนี้ครับรถเกรด A ครับรับประกันให้ว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมนะครับว่ารายละเอียดภายนอกภายในตะเข็บแม่น้ำโครงสร้างเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยโคมไฟใสๆสวยๆนะฮะโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะครับ พร้อมไฟหน้า multi-reflector นะครับ เส้นสายโครเมียมกระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะฮะโลโก้นิสสันสวยครบเลยนะครับ ป้ายทะเบียนคันนี้ครับหนึ่งขตหกหนึ่งเก้าสี่นะครับแนะนำว่าใครสนใจเนี่ยให้แคปไว้นะครับพร้อมติดต่อสอบถามที่ contact ด้านล่างมุมขวาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ add Line ไอ ดี มาหาก็ได้นะครับที่ ไอ ดี ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับผมท็อปทอโต้ที่ปรึกษาการขายยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านทุกเคสเลยนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนครับชมนะฮะสีขาวก็ดูสบายตาสะอาดตาไปนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงสวยๆไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มครับชมนะฮะบริเวณซุ้มโป่งล้อนะครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะฮะเหลี่ยมสันต่างๆนะครับคมสวยนะฮะคันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะชมนะฮะเป็นของเดิมแท้จากโรงงานเลยสวยๆแบบนี้นะครับล้อเนี่ยไม่มีรอยขูดขีดไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมาแน่นอนครับผู้ชมสบายใจได้นะครับได้เป็นล้อขอบสิบห้านะครับ ดอกยางนะครับสวยๆลึกๆแบบนี้เลยครับชมเดี๋ยวผมดูปียางให้นะฮะสักครู่หนึ่งนะครับอ่าหาแป๊บหนึ่งนะอ่าได้ยางปีสองพันยี่สิบสี่ด้วยนะฮะยางใหม่ๆเลยครับสบายใจได้นะครับใช้งานต่อได้อีกยาวเลยนะครับ โช้คอัพนะครับภายในช่วงล่างนะฮะสวยๆเดิมแท้แบบนี้มี mark แต้ม คิว ซี มาให้ด้วยนะครับไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับด้านข้างเหลี่ยมสันนะฮะผิวพรรณสวยงามนะครับ สีเดิมแท้จากโรงงานไม่มีทำสีปรับสีแก้ไขสีมาแน่นอนครับชมนะฮะคันนี้เดิมๆเลยนะครับมีไฟเลี้ยวนะฮะด้านข้างให้ด้วยนะครับกระจกครับปรับแบบไฟฟ้านะแล้วก็ปรับเองนะชมนะ หมายถึงว่าพับเองนะครับพับเองแต่ว่าปรับแบบไฟฟ้านะครับ พร้อมกระจกเดิมแท้โรงงานนะฮะทุกบานนะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะพร้อมราคาประหยัดนะครับ คันนี้ครับต่อภาษีพรบให้ครบจบนะฮะนี่ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับต่อภาษีพรบดูแลให้นะครับพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับก่อนปล่อยรถเนี่ยเขาจะมีมาตรวจรถให้ก่อนนะครับ เพื่อความเรียบร้อยทุกอย่างนะครับให้รถเนี่ยพร้อมใช้งานมากที่สุดเลยนะครับเป็นช่างจากภายนอกมาตรฐานเยอรมันเขามาตรวจรถให้นะครับ คันนี้ครับได้มาเป็นกุญแจไขนะครับนี่ฮะกระจกด้านข้างนะครับของเดิมแท้นะฮะมีโลโก้นะครับ part เดิมนะนิสสันแบบนี้เลยนะครับ มาที่บริเวณด้านหลังนะครับโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะฮะดีไซน์ทรงสปอร์ตนะฮะทันสมัยสุดๆเลยนะครับคันนี้เป็นพันเทอร์โบนะฮะชมนะครับอัตราการเร่งดีพร้อมความประหยัดน้ำมันนะครับมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding โคมไฟรมดำแบบนี้นะฮะพร้อมโลโก้ Almera นะโลโก้นิสสันมาครบๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะมีโลโก้เทอร์โบให้ด้วยเนื่องจากเป็นเครื่องพันเทอร์โบนะคันนี้นะครับกระจกนะครับด้านหลัง part เดิมนะครับของนิสสันเลยนี่ฮะ นะครับไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้นะครับพร้อมเสาอากาศแบบปกตินะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะถือว่าราคาถูกจัดเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทนึกว่าผ่อนมอไซค์นะครับใครสนใจรีบติดต่อมาจองไว้ก่อนได้เลยนะครับคันนี้ยังว่างอยู่มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่ๆเนี่ยจะพลาดไปนะครับพลาดของดีไปนะฮะ นี่ครับผู้ชมบริเวณโครงสร้างนะครับตะเข็บเป็นอาร์คนะฮะฝั่งคนขับนะครับเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้เลยไม่มีพ่นสีพับหรือว่าโครงสร้างเนี่ยไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำหรือว่าชนฝั่งนี้มาแน่นอนนะครับมาดูที่น็อตเสาบีนะครับนี่ฮะไม่มีร่องรอยขันไขขยับหรือว่าถอดประตูมาแต่อย่างใดนะครับเจ้าของเดิมเติมลมยางไนโตรเจนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยของเราเป็นรถหน่วยงานนะ นะครับหมดสัญญาเช่าปลดระวางมานั่นเองนะครับการดูแลรักษา maintenance เนี่ยเข้าสู่เช็คศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์นะครับบอกความดันลมยางนะอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะฮะแผ่นเพลทครับเพลทเดิมไม่มีรอยแกะแงะนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถนะฮะตรงเล่มแน่นอนนะครับเพลทตรงปีแน่นอนนะครับไม่มีดัดแปลงมานะครับรายละเอียดตัวรถทุกอย่างนะครับใหม่กริบเลยฮะดูจากสภาพเบาะนะพี่ๆนะนะได้มาเป็นเบาะผ้านั่งสบายๆนะครับเหมือนพี่ได้ออกมือหนึ่งป้ายแดงนะครับคันนี้ฟรีดาวได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยนะฮะมาเช็คเครดิตกันได้นะครับคันนี้เนี่ยเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับซื้อคนเดียวนะไม่ต้องใช้คนค้ำเลยผ่านง่ายๆสบายๆแล้วก็ผ่อนเบาด้วยนะชมนะฮะไม่เดือดร้อนตัวเองนะครับใครที่หารถสักคันหนึ่งขับขี่ไปทำงานนะครับและไม่ซีเรียสเรื่องออปชั่นต่างๆนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นนะออปชั่นเขาก็ให้มาไม่ค่อยเยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเน้นใช้งานเนี่ยคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ขับกลับต่างจังหวัดได้นะครับแล้วก็ขับไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆได้เลยนะครับแถมประหยัดน้ำมันสุดๆด้วยนะฮะนี่ครับรอยคีบระบบโรงงานนะครับ อยู่ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตนะฮะไม่มีพ่นสีมาแน่นอนครับชมนะฮะไม่มีชนฝั่งนี้มานะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับดูรถ ตัวจริงได้นะครับทดลองขับได้ครับชมนะฮะเข้ามาได้เลยนะครับที่บริษัทธอโต้สาขาที่หนึ่งนะครับถนนสุวินทวงศ์นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเองนะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมาไม่ถูกนะฮะ add Line ดีผมนะครับที่ contact ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ อ่ามาดูนะครับฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ ดูรถมือสองนะครับต้องดูรอบคันเลยนะพี่นะนะครับผมพาเช็คกันสี่บานเลยนะครับนี่ครับโครงสร้างตะเข็บเป็นอาร์คนะครับเรียงเม็ดสวยเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับไม่มีดัดแปลงตัวรถมาแน่นอนที่สบายใจได้ นะฮะซื้อรถกับที่บริษัทธออโต้นะครับได้ความสบายใจไปนะครับพร้อมของดีครับชมนะฮะประหยัดอีกด้วยนะครับนี่ครับน็อตเสาบีฝั่งซ้ายนะครับก็ไม่มีร่องรอยขันไขขยับนะฮะทั้งบนและล่างเลยนะครับนี่นะฮะไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับนี่โอ้โห ใหม่จัดเลยคันนี้นะฮะ นะยังอยู่ได้ยังไงนะครับ ยังว่างอยู่นะครับก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปพี่รีบติดต่อสอบถามผมมาก่อนได้เลยนะครับที่สำคัญนะรุ่นนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆเลยผมต้องแจ้งไว้แบบนี้นะครับเทียบกับ มาสด้าสองเนี่ยประหยัดพอกันเลยนะครับ อ่ะพาเช็คโครงสร้างกันรอบคันเรียบร้อยแล้วนะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ เปิดด้านหลังให้ดูกันหน่อยนะครับก่อนที่เราจะพาไปชมภายในนะครับ นี่ฮะฝาท้ายนะครับด้านหลังนะครับโอ้โหสะอาดสะอ้านนะครับเหมือนยังไม่ได้ใช้งานเลยนะชมนะครับทำความสะอาดนะฮะมาให้เรียบร้อยดูดฟงดูดฝุ่นนะครับมาให้ครบจบเลยครับ นี่ฮะคันหลังนะครับ ไม่มีบิ่นไม่มีเบี้ยวนะฮะไม่มีตัดต่อตัวรถมาแน่นอนครับชมนะฮะหัวน็อตทุกตัวนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะฮะพี่สบายใจได้นะครับ คันนี้ครับให้ยางอะไหล่ล้ออะไหล่มาด้วยนะครับนี่ฮะยางใหม่ๆเลยครับชมพร้อมเครื่องมือแม่แรงทุกอย่างนะครับครบครันนะครับนี่ซีลทางมะพร้าวนะครับสีครีมเปลือกไข่แบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะโครงสร้างนะครับดีแท้แน่นอนนะครับแผ่นแดมก็อยู่สภาพเดิมปกติแบบนี้เลยนะครับ มาเช็คฝาท้ายกันหน่อยครับนี่ ไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับฝาท้ายสปอร์ตเมดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ อ่าสวยงามมากๆเลยนะชมนะครับได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มค่าจริงๆนะกับราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าคันนี้นะครับยังไม่มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อกับผมนะครับเดี๋ยวผมติดกล้องหน้ากล้องหลังไปให้ด้วยแถมไปให้เลยนะครับอ่าของแถมจุกๆแน่นอนซื้อกับผมนะครับท็อปทอโต้นะครับสบายใจหายห่วงและพี่ได้รถสวยไปใช้งานด้วยนะครับ รีบติดต่อมาครับที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก ครับ contact ด้านล่างมุมขวานะครับ อันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวพาชมภายในนะครับภายในนั่นเป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับสภาพใหม่ๆนะครับไม่มีรอยคราบอะไรเกาะติดแต่อย่างใดนะครับเหมือนพี่ได้มือหนึ่งป้ายแดงไปใช้งานนะครับเบาะเนี่ยปรับแบบ manual นะครับมาพร้อมกุญแจไขนะครับ shortcut ตรงนี้มี auto start stop ให้เล่นประหยัดพลังงานสุดๆเลยนะครับ พร้อม traction control นะครับการลื่นการถลายนะฮะแล้วก็ traction control ด้านข้างนะครับกระจกเนี่ยนะครับไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับมี central lock ให้นะครับแล้วก็กระจกข้างนะครับปรับแบบไฟฟ้าแต่ว่าพับเองนะฮะ นะครับพับเองนะครับใช้มือพับเองได้เลยนะครับนี่ฮะรายละเอียดทุกอย่างนะครับบริเวณตรงประตูนะครับใหม่เอี่ยมสุดๆเลยนะฮะ ขออนุญาตนะครับสตาร์ทรถให้ดูนะชมนะครับ นี่นะสตาร์ทชึ่งเดียวนะครับติดเลยครับชมนะเครื่องก็เดินเครื่องแบบเงียบๆแบบนี้นะครับไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกเข้ามาในตัวรถเลยนะครับคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมครับ เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับไม่มีกลับไมล์กรอไมล์พี่จะได้ไมล์แท้ ไมล์เดิมตรวจสอบได้แน่นอนครับชมรถของเรามีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับซื้อเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายนะครับเสียภาษีชัดเจนครับชม นะฮะ มาที่ระบบเครื่องเสียงครับนี่ฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับฟังเพลงฟังวิทยุได้ดีไซน์ก็ใหม่ๆนะนะครับ ถึงแม้ว่าไม่มีจอกลางทัชสกรีนนะครับแต่ว่าดีไซน์เขาค่อนข้างทันสมัยเลยนะพี่ดู นะครับพวกรายละเอียดต่างๆเก็บมาโอเคเลยนะนะครับคอนโซลด้านหน้าใหม่ๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมแอร์นะฮะแอร์เนี่ยปรับแบบ manual นะครับมีที่วางของให้เล็กน้อยนะครับพร้อมเกียร์ออโต้นะครับฐานเกียร์สวยๆใหม่ๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยตำหนิไม่มีรอยช้ำเลยนะพี่นะนะฮะวางแก้วได้สองใบตรงนี้แล้วก็เบรกมือตรงกลางนะครับ ด้านหลังนะครับมีที่เก็บของให้เล็กน้อยนะฮะพร้อมรูเสียบ power outlet หนึ่งจุด นะครับ ด้านบนนะครับแผงควบคุมไฟนะครับใช้งานได้ปกตินะฮะนี่เปิดปิดได้ปกติเลย นะครับเปิดไฟอ่านหนังสือได้นะครับพร้อมแอร์แบ็กสองใบคู่หน้านะครับมีกระจกให้ด้วยตรงที่บังแดดมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับรายละเอียดตัวเบาะนะครับนี่ฮะใหม่ๆแบบนี้ไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะไม่มีช้ำไม่มีย่นนะครับ คันนี้สวยจริงๆนะฮะไม่น่าเชื่อว่าราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ เดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะพี่ๆนะนะถือว่าผ่อนเบาจัดเลยนะครับนี่ครับเบาะด้านหลังนะครับได้มาเป็นเบาะผ้านะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับเหมือนที่ออกมือหนึ่งป้ายแดงนะครับตกแต่งมาสวยมากๆสำหรับดีไซน์นะครับภายในก็กว้างๆแบบนี้นะครับเอาไว้ใช้งานกันนะครับขับขี่ไปทำงานขับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับหรือว่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับใครที่อยากจะซื้อรถให้นะครับมีลูกสาวลูกชายนะครับที่อยู่ในช่วงวัยมหาลัยนะครับก็สามารถมาซื้อคันนี้ได้นะครับซื้อให้ลูกชายนะเป็นของขวัญเป็นรางวัลให้กับชีวิตนะครับ เหมาะสุดๆเลยนะฮะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ที่ได้รถ ดีไซน์ใหม่นะครับใช้งานนะหนึ่งคันเลยนะครับดีกว่ามีรถสักคันหนึ่งนะครับก็ดีกว่าไม่มีนะพี่นะอย่างน้อยก็คุ้มฟ้าคุ้มฝนนะครับช่วงนี้เนี่ยฝนตกค่อนข้าง หนักเลยนะครับหลายวันนะคันนี้เนี่ยนะฮะคุ้มได้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับยังว่างอยู่นะครับรีบติดต่อเข้ามาจองไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจองผมไม่มียึดนะครับ ไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวนที่สบายใจได้นะครับถ้าเกิดว่าเข้ามาดูรถจริงแล้วไม่ชอบนะครับผมคืนเงินจองให้นะครับ นะผมบอกว่าคืนผมก็คืนให้นะครับนี่เอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานได้เลยนะครับ ซื้อขายกับผมนะครับแบบตรงไปตรงมาได้เลยนะครับนี่ อ่ะมาดูที่ห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับสะอาดสะอ้านนะครับดูแลทำความสะอาดมาให้พร้อมขายเลยครับพร้อมแบตเตอรี่ใหม่ๆเนี่ยแบตใหม่นะผู้ชมนะครับ เครื่องยนต์นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบนะนะครับ อัตราการเร่งดีนะครับแถมประหยัดน้ำมันนะฮะคันนี้เป็นแบบเบนซินล้วนนะครับเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้ครบเลยนะครับคันนี้ครับสภาพคันหน้านะครับให้ดูกันหน่อยนะฮะนี่ครับโครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวนะพร้อมเห็นสปอตเมดาร์คนะครับสวยชัดเจนแบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบรูนะฮะกลมสวยไม่มีบิ่นไม่มีเบี้ยวนะฮะไม่มีชนด้านหน้ามาแน่นอนที่สบายใจได้นะครับน็อตยึดแก้มต่างๆไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับโครงสร้างต่างๆสวยงามคงเดิมนะครับนี่ฮะน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับลอนขึ้นรูปสวยงามชัดเจนนะครับมาพร้อมสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังทุกอย่างนะฮะอยู่ครบเลยฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่า พาเช็คกันรอบคันเรียบร้อยนะครับใครที่สนใจคันนี้นะฮะรีบติดต่อหาผมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก หรือจะ add Line ไอ ดี มาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับตัว E นะครับปี สองพันยี่สิบ กับเลขไมล์แค่ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะราคาถูกด้วยนะครับแถมฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับคุ้มๆเลยนะคันนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคันนี้นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ